พี่ขวัญกับคุณโชคเนี่ยก็ตัดสินใจส่งลูกชายคนเดียวของเราไปเรียนที่นิวซีแลนด์ซึ่งตอนนี้ ปราบเองก็จบการศึกษาในระดับ high school เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์นะคะ 3 ปีที่ผ่านไปเรามีความสุขมากๆกับการที่เราได้ตัดสินใจส่งลูกไปอยู่ที่นิวซีแลนด์ซึ่งใครก็ตามที่สนใจที่จะพิจารณาส่งลูกหลานของท่านไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะคะพี่ขวัญก็ขอเชิญชวนงานการศึกษาต่อนิวซีแลนด์ซึ่งจัดโดยสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยซึ่งก็จะจัดเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 30 สิงหาคมค่ะที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาแล้วภายในงานก็จะมีสถาบันการศึกษาในทุกชั้นไม่ว่าจะเป็น high school โรงเรียนสอนภาษา Polytechnic แล้วก็มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องบอกว่ามาครบทุกมหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์เลยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในงานก็จะมีการแจกทุนการศึกษารวมไปถึงใครที่เคยไปเรียนระยะสั้นในนิวซีแลนด์ก็จะมีการแจกทุนตั๋วเครื่องบินไปกลับสำหรับการกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนั้นสำหรับใครที่ไปร่วมงานก็สามารถที่จะร่วมลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับนิวซีแลนด์ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะใครที่สนใจส่งลูกหลานหรือแม้แต่น้องๆเองที่กำลังสนใจที่จะไปเรียนต่อหรือแม้แต่ไปเรียนแค่ภาษาหรือไปเรียนซัมเมอร์สามารถไปที่งานการศึกษาต่อนิวซีแลนด์ในวันที่ 30 สิงหาคมนี้ได้เลยค่ะ